เพิ่นฝานแบบบางๆ อ่ะ มันหอมอ่ะ มันหอมแล้วมันแซ่บ มันบ่มีกลิ่นเหม็นนะครับ
กอยเจ้านี่บ่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ไปหาหัว เพิ่นไปหาเองพร้อมค่ะ รับประกัน
หาเองพร้อม
แม่น หาหัวเองพร้อม มาล้างมาหั่นมาแช่ เฮ็ดเองเบิด ฮอดขายเอง รับประกันเลยค่ะบ่เบี้ย
สุดยอด อันนี้กอยข้าวเหนียวหรือกอยข้าวเจ้า
เหนียวค่ะ ชิมได้เลย
เราแบบบ่ทันนึ่งเหรอครับ
คือกันค่ะ อันเดียวกัน
อันละ
70 บาทค่ะ
70 บาท โลหนึ่งบ่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ สุดยอด มีขายหมดปีบ่นี่ กอย กอยนี่
บ่หมดปีค่ะ เดี๋ยวก็หมดแล้วจักหน่อยนี่ ประมาณเดือนมีนามันเริ่มสิแวบแล้วค่ะ หัวมัน
มันเก็บ ถ้าบ่ใส่ตู้เย็นเก็บได้จักมื้อครับ
คันบ่ใส่ตู้เย็นเก็บไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่เป็นหยังค่ะ
บ่ ส่งบ่นี่
ส่งเท่าไหร่ค่ะ
เพื่อมีคนแบบซื้อออนไลน์นะ ส่งบ่ ส่งให้เพิ่นบ่
ส่งได้ค่ะ แต่ว่าค่าส่งก็คิดตามคิว
ได้ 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 โลละ
70 ค่ะ
70 บาท
ก็ลดให้
พี่น้องผู้ใดอยากได้กอยนะครับ
ค่ะ
สั่งซื้อนำแม่ค้าได้เบอร์ใดครับ
092
092
503
503
3819
3819 นะครับ
ค่ะ
เห็นพี่น้องถามหาหลาย ผมก็เลยเอาเรื่องของกอยมาฝากพี่น้องนะครับ เห็นพี่น้องถามหาว่าซื้อไสได้นะครับ เดี๋ยวสิชิมไปเบิ่งนะครับว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนะครับ กอยครับพี่น้อง เดี๋ยวแกะชิมแบบซึ่งๆ หน้าแม่ค้าเลยนะครับ แซ่บบ่แซ่บให้ฮู้กันไปเลยครับ
ให้ฮู้กันไป
ถ้าแซ่บซื้อ <laughs> แล้วก็สิบอกพี่น้องว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนะครับ อันนี้คือบ่ทันใส่ไอ้น้ำตาล
ใส่
หรือใส่แล้ว
จ้า
บ่มีกลิ่น บ่มีกลิ่นแบบเหม็นๆ อ่ะ
แช่น้ำประปาค่ะ ถ้าน้ำเดือนหนึ่งก็หา
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นแช่ดีแล้วก็ล้างได้ดี ล้างดูนะครับ
น้อยๆ จะมันแน่นดี มันก็เลยกินเนื้อหลาย
มีหยังแน่นอน
กวาดทิ้งลงไปพุ่น
แซ่บของเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นฝานแบบบางๆ อ่ะ มันหอมอ่ะ มันหอมแล้วมันแซ่บ มันบ่มีกลิ่นเหม็นนะครับ
กอยเจ้านี่บ่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ไปหาหัว เพิ่นไปหาเองพร้อมค่ะ รับประกัน
หาเองพร้อม
แม่น หาหัวเองพร้อม มาล้างมาหั่นมาแช่ เฮ็ดเองเบิด ฮอดขายเอง รับประกันเลยค่ะบ่เบี้ย
สุดยอด
ค่าน้ำประปาเนี่ย ค่ะ เดือนละ 500-600 นะคะ
แปลว่าเฮ็ดหลายบ่ครับ น้ำประปา 500-600 ต่อเดือน
แม่นค่ะ เฮ็ดหลาย
ล้างทุกวันบ่ครับ
ล้างทุกวันเช้าแลงค่ะ
คันล้างเช้าแลงเนี่ยถือว่า
ความสะอาด
โอเคครับ มันจะกลิ่นดีครับ
มันสิบ่หัด บ่มีดินค่ะ บ่หัด
พี่น้อง พอแล้วบอกต่อ พี่น้องสั่งซื้อเอาเด้อ
อันบัก
แซ่บ รับประกันเลยว่าของแท้ แซ่บอีหลี
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ชิมแล้วแซ่บครับ ก็เลยซื้ออุดหนุนไปนะครับ เอาไปเก็บใส่ เอา 2 โลก็เลยครับ เพื่อมีพี่น้องอยากกิน แล้วนี่มันหยังครับเนี่ย
อันนี้มันพร้าวค่ะ
มันพร้าว มีขายแบบนึ่งบ่ครับ
นี่ค่ะ นึ่งสุกแล้ว
นึ่งสุกแล้ว
นี่แหละค่ะ สุกคือกัน
อันนี้ก็สุกแล้วนะครับ
แม่นค่ะ
ขายโลเท่าไหร่ครับมันพร้าว
อันนี้ขายโล 50 ค่ะ สุกแล้ว
โล 50 บาท
แม่นค่ะ
เอามันพร้าวโลหนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ตลาดกลางดงหนองหมื่นทานนะครับ เอาเรื่องของกอยมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นของป่าที่หากินได้ยากนะครับ นอกจากหายากแล้วนะครับ เฮ็ดยากพร้อมนะครับ กว่าจะได้กินเป็นเดือนครับพี่น้อง กระบวนการซับซ้อน กระบวนการค่อนข้างใช้ความพิถีพิถันในการจัดการ ที่สำคัญคือเป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อให้เป็นอาหารพื้นบ้านที่มีรสชาติ มีเอกลักษณ์นะครับ แซ่บมีเอกลักษณ์ แล้วก็หาทานยาก มื้อนี้เอาเรื่องของกอยมาฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ